ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาเช็ดโต๊ะรับประทานอาหารกันนะ ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์ของให้เกลี้ยงเลย โต๊ะพวกเนี้ยเราต้องเว้นช่องไว้สักเล็กน้อยนะครับ ทำไมน่ะหรอ เช็ดถูไปตามพื้นผิวและส่วนต่างๆของโต๊ะแบบนี้เลย อุปกรณ์ต่างๆก็ต้องเช็ดด้วยครับ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สะอาดไหม